สวัสดีครับผมติม วันนี้ผมจะมาสอนเล่นหมากรุกฉบับมือใหม่ ง่ายๆเนาะใน chess dot com เริ่มที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรก pawn pawn หรือเบี้ยนั่นเอง เพราะตัวนี้ก็คือการเดินตาแรกของมันอ่ะจะเดินได้สองก้าวหรือคุณจะเดินก้าวเดียวก็ได้แล้วแต่ แต่หลังจากที่เดินตาแรกเสร็จปุ๊บมันจะเดินได้ก้าวเดียว อีกอย่าง pawn เนี่ยไม่สามารถเดินกลับหลังได้ด้วย ซึ่ง pawn เห็นมันเดินตรงอย่างเงี้ยมันกินตรงๆไม่ได้ มันกินเฉียง มันจะกินซ้ายหรือขวา เลือกไป ถ้าตรงนั้นมันมีหมากให้กินนะนะ แต่ถ้าไม่มีหมากให้กิน มันก็ไม่กิน เพราะมันกินไม่ได้ และ pawn มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่มันเดินไปสุดกระดานแล้วอ่ะ มันสามารถเลือกที่จะแปลงร่างได้ มันสามารถเลือกคลาสของตัวเองได้ มันสามารถกลายร่างเป็นม้า เป็นเรือ เป็น queen เป็นทุกอย่าง ยกเว้น king มันเป็นราชาไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นได้ทุกอย่าง และ pawn เนี่ยยังมีกฎพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอซอง คือเบี้ยของเราเนี่ยอยู่สูงกว่าตำแหน่ง center หนึ่งช่อง และศัตรูเดินมาสองก้าวเลยปุ๊บ เนี่ยเราสามารถใช้สูตรพิเศษ en passant กินได้ แต่ทุกคนอย่าไปซีเรียสกับสูตร en passant เยอะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้จริงหรอก ซึ่งความสัมพันธ์ของเบี้ยหรือไอ้ pawn เนี่ย มันเปรียบเสมือน creep ใน อาร์ โอ วี คือถ้าเราดันเอาไว้สูงอ่ะ เราจะมีพื้นที่เล่นเยอะ มันเหมือน อาร์ โอ วี แหละ ถ้าเรามี creep ที่อยู่สูงอ่ะ เราจะมีพื้นที่ เราจะยึดพื้นที่ และจะมีตำแหน่งที่เล่นอ่ะ เยอะเหมือนกัน ให้ player พวกบิช็อปมาอะไรพวกเนี้ยได้เล่นง่ายขึ้น อ่า แล้วตัวต่อไป ตัวต่อไปม้า ไอ้ม้าเนี่ยมันมีการเดินที่ ค่อนข้างแปลกและแหวกแนวหน่อย หากใครที่เคยเล่นหมากรุกไทยก็ยินดีด้วยนะ คุณเดินม้าเป็น แต่ไม่ใช่ทุกคนเนาะที่จะเดินม้าเป็น เป็นตัวหนึ่งที่ซับซ้อนในการเดิน ก็คือเดินเป็นตัว L อ่ามีเห็นภาพ ก็คือเดินตรงสองช่อง แล้วก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเนี่ยหนึ่งช่อง คือแบบนี้ ตึ๊บตึ๊บ เบี่ยงปุ๊บ อ่า ไปซ้ายไปขวาแล้วแต่ ก็คือมันจะเป็นรูปบวก แต่ว่ามันจะมีปลายของรูปบวกอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะเดินประมาณนี้ค่อนข้างซับซ้อนเลย แต่ก็จำง่ายๆว่ามันเดินเป็นตัว L นะนะ เพราะว่าด้วยความซับซ้อนในการเดินของมันเนี่ย มันก็เลยสามารถค่อมได้เว้ย มันก็เลยสามารถค่อมหรือว่า folk ได้ นี่แหละคือความเจ๋งของม้า มันเปรียบเสมือนแบบ ไม่ fighter ก็ support อ่ะ มัน support ในช่วงต้นเกมเพราะมันเป็นตัวเปิด แต่มันก็แบบเจาะทะลุศัตรูได้เหมือนกัน ตัวต่อไป Bishop อ่า Bishop นี่ง่ายมากเลย เดินเป็นกากบาท ยาวสุดแบบเลยแค่นั้นแหละ เออ Bishop ผมขอแบบเปรียบเทียบตรงตัวเลยก็คือเป็น mage แล้วกัน เพราะว่า Bishop มันแปลว่านักบวชเอาเป็น mage เลยอะแต่ว่าไอ mage นี่มันดักพุ่งเก่งมากเลย เห็นว่ามันมีตาเดินง่ายๆ ก็คือเป็นกากบาท แต่ว่ามันซุ่มเก่งมาก ดูดีๆ มันอาจจะแอบกินเรือคุณก็ได้ ดูดีๆ ไอตัวนี้โหด และตัวต่อไปนะครับ ก็คือเรือนะครับ ตัวนี้มันเหมือนเป็น carry อะเพราะว่ากว่าจะเอาออกมาใช้อะมันก็ late game ละ เออ ไอเรือเนี่ยเดินเป็นตัวบวก อืม สุด map เลยเป็นตัวบวก มันเป็นตัวหนึ่งที่จะได้ใช้งานตอน late game เป็นตัวนี้ที่สำคัญเลยตอน late game ถ้าเกิดว่าช่วงแบบต้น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 ๆแทบไม่ได้ใช้ ใช้แค่เข้าป้อม กลางๆนี่ก็พอใช้บ้าง แต่ late game ใช้บ่อย late game เป็นตัวหลักเลย เพราะฉะนั้นเรือนี่ก็คือเป็นตัว late game ถ้าเกิดว่าฆ่ามันต้นเกมได้ก็ถือว่าดีได้เปรียบแต้มเยอะด้วย และตัวต่อไปแบกของเรา Queen Queen นี้ก็คือเดินไปทั้งบวกเป็นทั้งกากบาทเลย เหมือนทั้งแบบบิชอปกับเรือรวมร่างกันเป็นตัวเดียวไอตัวนี้ผมขอให้ตำแหน่ง Assassin ให้กับมันเลย ตัวนี้เก่งที่สุดในในเกมเลยเป็น The แบก มันกินได้มันกินแบบโหดมากและกินแบบสุ่มด้วย และเป็นตัวหนึ่งที่อยากให้ตายต้นเกม เล่นได้ทั้งรุกทั้งรับตั้งแต่ต้นเกม late game และเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ checkmate ได้ง่ายมาก อย่าให้มันตายเด็ดขาด ซึ่งก็มีหลายคนที่เผลอทำให้ Queen มันมันหายตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ ก็กดยอมแพ้ไปเนาะเออ เล่นยากเลย และตัวต่อไปป้อมใหญ่ของเรานะครับ คิงนะครับ คิงนี้เดินเหมือน Queen เลย แต่ว่ามันเดินได้แค่ช่องเดียวเว้ย มันเดินเลยรอบตัว ทั้งเฉียงทั้งบวก กากบาทหรือบวกมันเดินได้หมด แต่มันเดินได้ก้าวเดียว เออ แต่ว่ามันจะมีตาเดินพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเอาม้าขึ้นปุ๊บ เราเอาบิชอปขึ้นปั๊บ หรือว่าเราเอาแบบไอตัวฐานทั้งหมดอะขึ้นปุ๊บ แล้วเรือกับคิงของเรายังไม่ได้เดินเว้ยเราสามารถเดินคิงสองก้าวและเอาเรือเข้าคอมได้ปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าป้อม เอาไว้ให้คิงของเราอยู่ในพื้นที่ที่มันปลอดภัย เข้าป้อมสั้น เข้าป้อมยาว ถ้าเป็นของฝั่ง Queen เนี่ยเขาจะเรียกว่าเข้าป้อมยาว เพราะว่ามันมันไกลเรือมันมาไกล เออ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของบิชอปเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าป้อมสั้น เพราะเรือมันมาใกล้ๆ ก็ประมาณนี้อย่าให้คิงแตกล่ะ คิงแตกปุ๊บแพ้เลยนะครับ ป้อมแตกเนาะ และนอกเหนือจากนี้ก็คือตัวอย่างเพิ่มเติมก็พวกสูตรเนาะสำหรับมือใหม่ก็แนะนำเป็นเอ่อ Queen Gambit Italian Game แล้วต่อด้วย Five River Attack ก็แล้วแต่นะครับ เอาไว้ทำการเปิดหมากเหมือนกับว่านั่นแหละแนวทางการเดินเกม อาร์ โอ วี นั่นแหละเหมือนเป็นแนวทางการเดินเนาะแต่ว่าของหมากรุกเนี่ยแนวทางการเดินเกมแม่งแม่งเยอะเนาะมันมีหลายสูตรหลายแบบเลยหลายสไตล์ให้เล่นหรือว่าไปก๊อป pro player หรือว่าไปก๊อปพวกคนที่เป็นหมากรุกแชมป์โลกคนนี้มามาเล่นก็ได้ แต่ก็จะเล่นยากหน่อยเพราะว่าคุณต้องใช้สติปัญญาของคุณนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ